วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นมัสการ คณะสงฆ์วัดสนามใน เจริญพร แม่ชีและสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาในประเทศอินเดีย ซึ่งครอบคลุมศาสนาพราหมณ์ ศาสนาเชน และพุทธศาสนา ย้อนไปในสมัยโบราณ หลายพันปีก่อน ชาวอินเดีย ซึ่งยังไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ แผ่นดินไหว ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ทุพพิกภัย หรือว่าเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นสุริยุปราคา อธิบายไม่ได้ ก็เลยคิดเอาเองว่าน่าจะเกิดจากอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้า ที่อยู่เบื้องหลัง จึงมีการบูชาเทพเจ้าต่างๆเกิดขึ้นมากมายในอินเดีย เป็นพหุเทวนิยม พหุแปลว่าหลาย เทวะแปลว่าเทวดา นิยมก็คือความเชื่อ พหุเทวนิยมก็คือความเชื่อที่ว่ามีเทวดาหลายองค์ มีอำนาจดลบันดาลให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้น ทีนี้ต่อมาชาวอินเดียก็ค่อยๆพัฒนาความเชื่อว่าในบรรดาเทพเจ้าซึ่งมีอยู่มากมายนั้น น่าจะมีเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่ปกครองเทพเจ้าเล็กๆต่อหนึ่ง และในที่สุดชาวอินเดียก็เชื่อว่ามีเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่3องค์ด้วยกัน องค์ที่หนึ่งก็คือพระพรหมเป็นผู้สร้าง องค์ที่สองคือพระวิษณุหรือพระนารายณ์ผู้ทำรงรักษา และองค์ที่สามคือพระศิวะผู้ทำลาย สังเกตดูว่าอันนี้เป็นการสังเกตธรรมชาติที่ลึกซึ้งของชาวอินเดียโบราณที่สังเกตเห็นว่าทุกสิ่งมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ชาวอินเดียอธิบายออกมาในรูปของเทพเจ้า ผู้สร้างผู้ทำรงรักษาและผู้ทำลาย ทีนี้ ในอินเดียนั้น มีพราหมณ์ ซึ่งทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และก็เป็นปัญญาชน ในยุคนั้น นอกจากมีการบูชาเทพเจ้าเชื่อในเรื่องอำนาจดลบันดาลแล้ว พราหมณ์ในอินเดียก็ยัง อธิบาย ปรากฏการณ์ต่างๆโดยเฉพาะชีวิตมนุษย์ในเชิงปรัชญา ว่าชีวิตมนุษย์นั้น ประกอบไปด้วย องค์ประกอบที่สำคัญสองส่วน คือร่างกายกับจิตใจ ร่างกายนั้น เปลี่ยนแปลงมีเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ยั่งยืน แต่จิตใจนั้นพราหมณ์อธิบายว่า จิตมนุษย์นั้นเป็นอมตะ และพราหมณ์ก็ตั้งชื่อว่าเป็นอาตมัน อาตมันก็คือจิตอมตะ โดยพราหมณ์เชื่อว่า เมื่อมนุษย์ตายลง ร่างกายจะเน่าเปื่อยผุพังแต่จิตอมตะจะไม่ได้ตายตาม จิตอมตะจะลอยจากร่างกายซึ่งกำลังแตกสลาย ไปแสวงหาร่างกายใหม่ อันนี้เป็นที่มาของความเชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิดใหม่ อันนี้คือศาสนาพราหมณ์ ทีนี้ศาสนาที่สองในอินเดียก็คือศาสนาเชน เกิดก่อนพุทธศาสนาเล็กน้อย มี พระมหาวีระ เป็นศาสดา ซึ่งร่วมสมัยเดียวกับพระพุทธเจ้า จริงๆแล้ว ศาสนาเชนมีศาสดามาก่อนหน้านั้น6 องค์ด้วยกัน แต่ว่าไม่ค่อยมีบทบาทนะ บทบาทที่โดดเด่นที่สุดมาอยู่ที่พระมหาวีระ นั้น จึงมีคนยกย่องให้พระมหาวีระเป็นศาสดาที่แท้จริงของศาสนาเชน ศาสนาเชนนั้น มีความกล้าหาญ ที่ปฏิเสธ การมีอยู่ของเทพเจ้า ปฏิเสธในเรื่องอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้าทั้งปวง นั้นศาสนาเชน จึงได้ชื่อว่าเป็นอเทวนิยม อแปลว่าไม่ เทวะก็คือเทวดา นิยมก็คือความเชื่อ เชื่อว่าไม่มีเทพเจ้าอยู่จริง อำนาจดลบันดาลจากเทพเจ้านั้นไม่มีอยู่จริง อันนี้ถือเป็น การ แหวกความเชื่อดั้งเดิม ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ ใน ประวัติศาสตร์ศาสนาของอินเดียและก็ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติด้วย แต่ขณะเดียวกัน ศาสนาเชน ก็ยังคงเชื่อ ทฤษฎีอาตมัน ของพราหมณ์ โดยเชื่อเช่นเดียวกับพราหมณ์ว่า มนุษย์นั้น เมื่อร่างกายแตกดับลง จิตซึ่งเป็นอมตะนั้นจะไม่แตกดับไม่ตายตามไปด้วย จะลอยจากร่างกายซึ่งกำลังเน่าเปื่อยผุพังไปแสวงหาร่างกายใหม่ เพราะฉะนั้นศาสนาเชนก็ยังคงเชื่อเช่นเดียวศาสนาพราหมณ์ ในเรื่องจิตอมตะอาตมัน และการกลับชาติมาเกิดใหม่ ศาสนาเชนนั้น เมื่อปฏิเสธการมีอยู่และก็ปฏิเสธเรื่องอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้าแล้ว ก็หันกลับมา ใช้สติปัญญาและศักยภาพ ของมนุษย์ ในการแสวงหาสิ่งสูงสุด และศาสนาเชนนั้น ก็ เน้น การปฏิบัติ ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เมื่อไม่พึ่งพิงอำนาจดลบันดาลแล้วมนุษย์ต้อง ปฏิบัติด้วยตนเอง มนุษย์ต้องใช้สติปัญญาใช้ศักยภาพปฏิบัติ ด้วยฝีมือของมนุษย์เอง แม้นศาสนาเชนจึงค่อนข้างออกไปทางสุดโต่ง โดยศาสนาเชน เคร่งครัดในศีล นอกจากจะไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว ยังหลีกเลี่ยงทุกวิถีทางที่จะทำลายชีวิตสัตว์ เช่นจะดื่มน้ำ ก็ต้องใช้ หินสมัยโบราณใช้หินกรองน้ำ เพราะกลัวว่าจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตในน้ำนั้น จะตาย และจะเป็นบาป และเมื่อ นักบวชในศาสนาเชนเดินทางไปที่ใดก็ตาม ระหว่างทาง จะถือไม้กวาดไปด้วย เห็นมดแมลงก็จะปัด นำหน้าไปก่อน เพราะเกรงว่าจะเหยียบ อันนี้เป็นความสุดโต่งอันหนึ่ง และนักบวชในศาสนาเชนนั้น เชื่อว่าการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติให้มากที่สุดคือหนทางแห่งความหลุดพ้น เพราะฉะนั้น นักบวชเชน จะไม่ตัดผมเลย ปล่อยให้ผมยาว ถ้ามันจะร่วงก็ร่วงไปเองจะไม่มีการตัดผม และเมื่อมันยาวมากก็มวยเป็นเกล้า เอาไว้บนศีรษะ จะไม่ตัดเล็บเพราะการตัดเล็บก็ถือว่าเป็นการฝืนธรรมชาติ งั้น ศาสนาเชน ค่อนข้างจะสุดโต่ง นักบวชในศาสนาเชนนั้น นุ่งห่มสีขาว แต่ว่าต่อมา ในบรรดานักบวชของศาสนาเชนนั้น มีผู้ที่สุดโต่งมากไปกว่านั้นอีกจนกระทั่งแตกออกเป็นสองนิกาย นิกายแรกก็คือนิกายเดิม เรียกว่า เสวตัมพร ส่วนนิกายที่สองเรียกว่าทิคัมพร อันนี้สุดโต่งยิ่งกว่านิกายแรก โดยเชื่อว่าการอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติที่มากที่สุดนั้น จะเป็นหนทางแห่งความหลุดพ้น เพราะฉะนั้นนักบวชในนิกายทิคัมพรนั้น จะถือว่าแม้แต่เสื้อผ้า ก็ยังเป็นอุปสรรคกั้นระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนักบวชในนิกายที่สอง นั้นไม่นุ่งห่ม เสื้อผ้าแต่อย่างใด นิกายที่สองนี้ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าเคย เอ่ยถึงว่าเป็นพวกลัทธิฤาษีชีเปลือย ซึ่งถือว่าเป็น แนวคิดสุดโต่งอันหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ ทีนี้ศาสนาที่สามในอินเดียนั้นก็คือพุทธศาสนา พุทธศาสนานั้น ก็มีความ เชื่อเช่นเดียวกับศาสนาเชนที่ปฏิเสธการมีอยู่ของเทพเจ้าปฏิเสธในเรื่องอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้าทั้งปวง พุทธศาสนาจึงได้ชื่อว่าเป็นอเทวนิยม ก็คือไม่เชื่อว่าเทวดามีอยู่จริงไม่เชื่อว่าอำนาจดลบันดาลจากเทวดาหรือเทพเจ้าจะ มีอยู่จริง เพราะฉะนั้น พุทธศาสนา จึงมีความใกล้เคียงกับศาสนาเชนมากกว่าศาสนาพราหมณ์ แต่ขณะเดียวกัน หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และออกสั่งสอนประชาชนแล้ว พระพุทธเจ้านั้นทรงปฏิเสธทฤษฎีอาตมัน ของศาสนาพราหมณ์และศาสนาเชน โดยพระองค์ชี้ว่า มนุษย์เรานั้น มีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วนด้วยกัน คือร่างกาย และจิตใจ ร่างกาย มีความ ไม่แน่นอนมีความเปลี่ยนแปลงมีเกิดแก่เจ็บและตายไปอันนี้เป็นแนวคิดของชาวอินเดียโดยทั่วไป รวมทั้งในพุทธศาสนา ส่วนจิตใจนั้น เป็นนามธรรม พระเจ้าทรงชี้ว่า ร่างกายและจิตใจนั้นเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกัน เป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ไม่มีร่างกายใดจะตั้งอยู่ได้โดยปราศจากจิต และไม่มีจิตใดจะตั้งอยู่ได้โดยปราศจากร่างกาย จิตกับกายนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ว่าจิตนี้มีอยู่ แต่มีอยู่อย่างไม่เป็นตัวไม่เป็นตนเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเสนอแนวคิดหรือว่าคำสอนในเรื่องอนัตตา เพื่อมาแก้เพื่อมาโต้แย้ง ความเชื่อของพราหมณ์และความเชื่อของศาสนาเชน ในทฤษฎีจิตอมตะหรือว่าทฤษฎีอัตมัน ในศาสนาพราหมณ์และศาสนาเชนนั้น ซึ่งเป็นศาสนาเก่าแก่ เกิดขึ้นก่อนพุทธศาสนา มีการพัฒนา มีการ ฝึก สมาธิ กันมาแล้ว แม้นอินเดียเป็นชาติที่นำเสนอสมาธิให้แก่โลกตั้งแต่สมัยโบราณ แต่สมาธิของพราหมณ์ ซึ่งต่อมารวมทั้งของเชนนั้น เป็นสมาธิที่ เพ่ง กำหนด แล้วก็อาจจะมีคำภาวนาด้วยเช่นคำว่าโอมซึ่งเชื่อว่าเป็น เสียงของจักรวาลของพระเจ้า เหล่านี้เป็นต้น แม้นการทำสมาธิแบบนั่งนิ่งหลับตาแล้วกำหนดแล้วก็เพ่งแล้วก็มีคำภาวนานั้นเกิดขึ้นมาก่อนยุคพุทธกาลนานแล้ว ทั้งในศาสนาพราหมณ์และต่อมาศาสนาเชนก็มีสมาธิของ พวกเชน ซึ่งก็เป็นการกำหนด เป็นการเพ่ง เป็นการท่องบนคำภาวนา ซึ่งเมื่อตกมาถึงยุคของพระเจ้า พระองค์ทรงศึกษา สำนักต่างๆเหล่านี้ จนครบถ้วน สุดยอดอยู่ที่อาลาลดาบสและอุทกดาบสซึ่งถือว่าเป็นครูชั้นยอดสุดในยุคนั้น พระเจ้าทรง ไปศึกษา แล้วทรงเห็นว่าไม่ใช่หนทางความพ้นทุกข์ ก็เลยทิ้งครูอาจารย์มาแสวงหาด้วยพระองค์เอง และการตรัสรู้ของพระเจ้านั้น พระเจ้าได้นำสิ่งใหม่มาสู่โลก ก็คือการเจริญสติซึ่งแตกต่างไปจากการเพ่ง การ ภาวนา ซึ่งเป็นของเก่า พระเจ้าทำมาหมดแล้ว ไม่พ้นทุกข์ ไม่พบอิสรภาพที่แท้จริง ดังการตรัสรู้ของพระเจ้านั้น นำสิ่งใหม่มาสู่โลก ก่อนหน้านั้น ต่อให้มีพราหมณ์นักบวชเชน ไม่ว่าจะเป็นเสวตัมพรหรือที่คำพรก็ตามเพ่งพินิจ ภาวนามานับพันหลายพันปีก่อน ยุคพระพุทธเจ้า แต่โลกก็ยังตกอยู่ในความมืด มนุษย์ไม่สามารถแสวงหา ไม่สามารถหลุดพ้น จากความทุกข์ อย่างแท้จริงได้ เหมือนการตรัสรู้ของพระเจ้านั้น นำแสงสว่างมาสู่โลก เป็นการเจริญสติซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการทำสมาธิแบบพราหมณ์หรือแบบเชน แม้ในพุทธศาสนานั้น ก็มีพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าวิธีปฏิบัติ เพื่อให้รู้ถึง ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์ ซึ่งสืบทอด คำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธศาสนาเกิดในอินเดียเมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว หลังจากที่พระเจ้า ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว คำสั่งสอน วิธีปฏิบัติ การเจริญสติซึ่งแตกต่างไปจากสมาธิแบบพราหมณ์หรือแบบเชนนั้น ก็ค่อยๆเลือนหายไป ถูกอิทธิพลของพราหมณ์ถูกอิทธิพลของเชนเข้าครอบงำจนกระทั่งในที่สุด แม้แต่ ชาวพุทธ ก็ปฏิบัติ การเพ่งแบบพราหมณ์ ซึ่งมาในนามของการเพ่งแบบพุทธ นั้นโลกก็ค่อยๆเข้าสู่ความมืดอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่ง เมื่อพุทธศักราช 2500 ซึ่งถือกันว่าเป็นยุคกึ่งพุทธกาล ชาวพุทธโดยทั่วไปเชื่อว่า อายุของพุทธศาสนา จะมีอยู่ประมาณ 5,000 ปี เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงยุค 2500 ถือว่ายุคกึ่งพุทธกาล ประเทศที่นับถือพุทธศาสนาก็เฉลิมฉลองกันครั้งใหญ่ รัฐบาลไทยยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้สร้างพุทธมณฑลในปีพ.ศ. 2500 โดยมีพื้นที่ 2,500 ไร่ เป็นสัญลักษณ์ ในปีนั้นเอง อุบาสกพันธ์อินทผิว ซึ่งต่อมาเรารู้จักกันในนามหลวงพ่อเทียน ท่านได้ค้นพบ และประจักษ์แจ้ง ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ประจักษ์แจ้งสัจจะ ในปี 2500 ท่านค้นพบวิธีการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว จนกระทั่งนำท่านไปสู่ความพ้นทุกข์ และท่านก็ได้โปรด ผู้คนในขณะที่เป็นฆราวาสอยู่2 เดือน2 ปีกับ8 เดือน ในที่สุด ก็มีผู้รู้ตามท่านแต่ว่าไม่มากนัก เพราะว่า สังคมไทย วัฒนธรรมไทยยึดติดใน รูปแบบ ในเครื่องแบบพระสงฆ์ ในที่สุดหลวงพ่อเทียนหรือว่าอุบาสกพันธ์อินทผิว ก็สังเกตดูว่า เอ๊ะทำไม เวลาท่านไปตามวัดต่างๆมีพระเทศนา ญาติโยมเต็มศาลาเลย และท่านก็ไปฟังดูพระท่านก็เทศศีลธรรมพื้นๆธรรมดานี่เองแต่คนฟังกันเต็มศาลา ท่านก็เลย นึกขึ้นได้ว่าอ๋อเป็นเพราะว่า ผู้คนนับถือ สถาบันสงฆ์ พระสงฆ์ ขณะที่ท่านรู้จริงประจักษ์แจ้งสัจจะ สั่งสอนแต่ว่าคน ไม่ค่อยเชื่อถือนะเพราะตอนนั้นท่านเป็นฆราวาสเป็นโยมโยมมาสอนวิปัสสนามาสอนเจริญสติคนไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเชื่อ แม้ในที่สุด อุบาสกพันอินทผิว ก็เข้าพิธีอุปสมบท เป็นพระภิกษุ ในนามว่าหลวงพ่อเทียน แม้การเกิดขึ้นของหลวงพ่อเทียนนั้น ถือเป็นเหตุการณ์ ที่ยิ่งใหญ่ ครั้งที่สองรองจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะว่า หลวงพ่อเทียนนั้นนำ วิธีปฏิบัตินำหนทางนำแสงสว่างที่แท้จริงมาสู่โลก โลกกลับสว่างไสวขึ้นครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น พวกเราในยุคนี้ถือว่าโชคดี เพราะว่ายังเกิดทัน ที่ได้ยินได้ฟัง และวิธีปฏิบัติก็ยังคงอยู่ การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียน ซึ่งเป็น วิธีการซึ่งแตกต่างคนละมิติเลยอย่างสิ้นเชิงกับการ ทำสมาธิแบบนั่งนิ่งหลับตาแบบเพ่งแบบพราหมณ์แบบเชน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนละมิติคนละแบบคนละอย่าง เพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนทุกท่าน ที่จะต้องรักษาคำสอนของหลวงพ่อเทียน นี้ ให้ยาวนานที่สุด เราไม่ทราบว่าต่อไปอีก100 ปี200 ปี อีก500 ปีหรืออีก 1,000 ปีคำสอนอันนี้ของหลวงพ่อเทียน ซึ่งท่านค้นพบ จะยังคงดำรงอยู่ในโลกหรือเปล่า หรือว่าจะค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาและสูญหายไปในประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน ซึ่งทัน บางท่านก็ทันเห็นหลวงพ่อเทียนทันได้ยิน บางท่านก็ไม่ทันแต่ว่าอย่างน้อยเราก็เห็นท่านในเทปในวิดีโอได้ฟังเสียงท่าน แล้วก็วิธีปฏิบัติของท่านก็ยังสดยังใหม่อยู่ เพราะว่าท่าน เพิ่งจากพวกเราไปไม่กี่สิบปีนี้เอง เมื่อเทียบดูในประวัติศาสตร์แล้วพวกเรายังอยู่ในยุคที่คำสอนท่านยัง ชัดเจนอยู่ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันรักษาคำสอนที่ทรงคุณค่า นอกจากพวกเราแล้วยังเป็นคำสอนซึ่งทรงคุณค่ายิ่งต่อมนุษยชาติทั้งมวล เพราะว่านอกจากหลวงพ่อเทียนแล้ว ในประเทศอื่น ในสำนักอื่นๆนั้น แทบจะไม่มีการเจริญสติ แบบที่พวกเราทำกันอยู่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการนั่งนิ่งหลับตาแบบฤาษีชีไพร แต่ว่าทั้งหมดนั้นมาในนามของพุทธ ซึ่งหลวงพ่อเทียนนั้นท่าน เป็น ผู้ที่มาจุด แสงสว่างให้กับโลกอีกครั้งหนึ่ง อาตมาก็พูดมาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่าน เจริญในธรรมเจริญสติยิ่งยิ่งขึ้นไป